ถ้าพูดถึงเกมฟีฟ่าภาคใหม่ หรือว่าชื่อใหม่ของเขาเนี่ยคือ FC 24 นะครับ แต่แน่นอนครับนอกเหนือไปจากโหมด Career เนี่ยยังมีอีกหนึ่งโหมดที่เป็นโหมดฮอตฮิตเรียกว่ามีผู้เล่นจำนวนมากๆนะครับผมที่ชื่นชอบในโหมดนี้เพราะว่ามีความท้าทาย มีความสนุกสนาน ไม่ได้น้อยไปกว่า Career Mode เลยครับ โหมด Ultimate Team หรือเรียกง่ายๆเลยคือโหมดออนไลน์นะครับเป็นโหมดที่ทุกๆคนเนี่ยจะได้เข้ามาเล่นกันนะครับผมและก็เป็นผู้จัดการทีม ซื้อขายนักเตะครับเปิดแพ็คนักเตะและก็สามารถที่จะนำทีมของทุกคนเนี่ยไปลง ranking ไต่ rank กันทำภารกิจปลดล็อกการ์ดใหม่ๆนะครับผมที่ทางตัวเกมเขามีให้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในโหมด Ultimate Team หลายๆผู้เล่นเนี่ยจะชื่นชอบมากๆครับ เพราะว่ามันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมาย และแน่นอนครับ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับโหมดนี้เลยก็คือการเปิดการ์ดหานักเตะเทพๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายผ่านตลาดกลางนะครับผมและการ์ดนักเตะเนี่ยจะมีความผันผวนตลอดเวลานั่นเองครับและ FIFA Coin นะครับผมในชื่อเดิมหรือว่าชื่อใหม่ของเขาคือ FC Coin เป็นสกุลเงินหลักที่ทุกคนเนี่ยใช้กันนะครับผมในโหมด Ultimate Team ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนักเตะ หรือว่าจะนำเงินไปเปิดแพ็คหานักเตะดีๆ ก็สามารถทำได้ และวันนี้นะครับผมทางช่องวิวเดอร์ฟักเลยมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเว็บไซต์ fifacoin.com ครับ เว็บไซต์รับเติม Fifa Coin ถูกสะดวกและโคตรจะปลอดภัย ใครอยากที่จะเติม Fifa Coin นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปซื้อขายนักเตะ และก็อยากจะเก่งก่อนคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้บริการ fifacoin.com ได้เลยนะครับผมใคร search ใน Google ไม่เจอรบกวนไปกดที่ใต้ลิงก์เลยนะครับผม เพียงแค่ทุกคนกรอกชื่อนามสกุลนะครับผมอีเมล แล้วก็เลือกคอนโซลของทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็น PC Xbox หรือว่า PS4 5 ใครเล่นในแพลตฟอร์มไหนเลือกแพลตฟอร์มนั้นครับ และก็ใส่ในส่วนของ Password และก็รอในส่วนของ Verify Code กด Submit และก็ล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลย หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยอยากจะซื้อ coin ต้องทำยังไง ก่อนอื่นเลยผมแนะนำว่าชาวไทยอย่างเราไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนครับ เว็บนี้เขาดีนะครับผมมีภาษาไทยเอื้อต่อคนไทยด้วยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยทุกคนก็จะสามารถซื้อขายได้อย่างสะดวกสบายนะ แน่นอนว่าถ้าทุกคนต้องการ FIFA Coin นะครับผมหรือว่า FC Coin นะ ทุกคนไปในส่วนของหัวข้อ FC 24 ครับ ในส่วนของบริการ fifacoin.com เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 บริการหลักๆนะตอนนี้ก็คือ FC 24 Voucher นั่นเอง ในส่วนของ FC 24 Voucher เนี่ยก็จะเป็นขาย Gift Voucher ต่างๆนะครับผมในราคาที่ต่ำกว่าราคาหลักนะก็ใครสนใจแบบไหนเนี่ยก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับผม แต่ว่าในส่วนของบริการหลักที่ผมจะแนะนำวันนี้คือในส่วนของการเติม Fifa Coin ครับหรือว่า FC 24 Coin นั่นเอง ในส่วนของการให้บริการนะครับผมก็จะแบ่งเป็น 3 คอนโซลหลักนะ ทุกคนเลือกกันให้ดีนะว่าทุกคนใช้คอนโซลแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS4 5 หรือว่า Xbox One นะครับผมหรืออาจจะเป็น PC อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็น PC ผมก็เลือกเป็น PC ไปนะครับ ซื้อ 10,000 coin นะครับวนจะถึง 200,000 coin 10,000 coin ราคา 10 เหรียญนะครับผมไปถึง 200,000 coin ราคา 198.4 เหรียญทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยว่ายิ่งซื้อเยอะเขายิ่งมีส่วนลดให้นะเฮ้ยผมอยากจะเติม 500,000 coin ดีไหมหรือว่า 1 ล้าน coin ไปเลย วิธีเติมไม่ได้ยากครับทุกคนไปกดที่ custom ตรงนี้ ทุกคนสามารถใส่จำนวนได้เลยครับทางเว็บไซต์เขาจะคำนวณออกมาเลยครับว่า 500K เราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เอาล่ะแต่เดี๋ยวผมจะลองเติมให้ดูครับว่ามันสะดวกและปลอดภัยและก็รวดเร็วมากๆครับสำหรับ fifacoin.com ครับหลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาอยู่ในหน้าของวิธีชำระเงินในส่วนของเว็บไซต์ตอนนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มในส่วนของวิธีการจ่ายเงินแบบฉบับคนไทยเพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการผ่านธนาคารไทยอย่างเช่น K-Pass หรือว่าในส่วนของแบงก์ไทยต่างๆ อย่างไทยพาณิชย์และอีกหนึ่งอย่างที่สะดวกมากๆก็คือการสแกน QR code นั่นเองครับผมก็จะเลือกวิธีนี้เลยนะเพราะว่าน่าจะง่ายที่สุดครับสำหรับการสแกน QR code พอเราเลือกวิธีการจ่ายได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางขวาเขาจะบอกเลยว่าเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คำนวณออกมาแล้วเนี่ยแต่ว่านี่นะครับผมยังไม่รวมส่วนลดของโค้ดช่อง Bigboss What the Fuck ถ้าทุกคนเนี่ยใช้บริการแล้วเนี่ยไปกรอกในส่วนของโค้ด BB What the Fuck ครับหรือว่า BBWTF เมื่อกดเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนจะได้ส่วนลดไปอีก 0.5 ดอลลาร์ครับนั่นหมายความว่าไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆไม่ต้องเสียค่าภาษีเพิ่มเติมและแน่นอนครับโค้ดส่วนลดนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยซื้อได้ในราคาที่ดีที่สุดนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมเลื่อนลงมากดที่เช็คเอาท์ได้เลยเมื่อทุกคนกดเช็คเอาท์เรียบร้อยจะแสดงหน้า QR code ขึ้นมาทุกคนก็เข้าไปที่แอป mobile ของทุกคนนะครับผมแล้วก็กดสแกน QR code ปุ๊บเว็บไซต์เขาจะประมวลผลนะครับผมกลับไปสู่หน้าหลักอะไรครับผมหลังจากที่เติม coin เรียบร้อยในส่วนของตัวผมเนี่ยเติม coin เข้ามาทั้งหมด 30,000 coin นะทุกคนและแน่นอนครับเราไปเลือกในส่วนของการ Comfort Trade ตรงนี้ครับผมจัดไปฮะกดเข้าไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเขาจะให้เรากรอก detail ต่างๆนะครับผมในส่วนของ coin นะครับผมที่เราจะทำการเติมเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ผมก็เลือกไปเลยครับที่ 30,000 coin นะครับและก็แน่นอนครับในส่วนของอีเมลครับก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับผมอีเมลตรงนี้เนี่ยเป็นอีเมลของรหัส EA นะครับผมก็คือล็อกอินที่เราเอาไว้เข้าเล่นนะครับในส่วนของ FC 24 นั่นเองนะครับทุกคนต้องใช้อีเมลนั้นนะครับผมและก็รหัสก็คือรหัสเดียวนะครับผมกับการล็อกอิน EA Account นั่นเองนะครับหรือพูดง่ายๆเลยคือเรายกรหัสให้กับเขานะครับผมไปทำการล็อกอินเพื่อที่จะเติม coin ให้กับเรานั่นเองและก็ backup code นั่นเองครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ย backup code คืออะไรเดี๋ยวผมจะทำการบอกแบบรวดเร็วให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผม
สำหรับใครที่ต้องการ backup code นะให้มาที่ 3 ขีดด้านซ้ายของ EA Account ทุกคน และก็กดไปที่ในส่วนของการตั้งค่า เลื่อนลงมาล่างสุดครับในส่วนของความเป็นส่วนตัว หลังจากกดมาแล้วเนี่ย จะเด้งหน้าเว็บในส่วนของ EA Account เข้ามานะครับผมหลังจากนั้นให้เราไปกดในส่วนของ Security ครับ เลื่อนลงมานะครับผมจะเจอคำว่า Backup Code ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เรากดที่ View นั่นเองครับ แล้วเขาก็จะส่งโค้ดนะครับผมไปที่ในส่วนของอีเมลของเรา หลังจากที่เรากรอกโค้ดเรียบร้อยทีนี้เขาก็จะโชว์ในส่วนของ Backup Code ขึ้นมานะครับผม และก็นำมาวางในส่วนของช่อง Backup Code ตรงนี้นั่นเองครับผม
หลังจากนั้นทุกคนก็กดในส่วนของติ๊กถูกตรงนี้และก็ตามด้วย Submit นะครับผม ทีนี้ก็ต้องรอเวลาสักครู่ครับ ให้ทีมงานเขาทำการล็อกอินนะครับผมรหัสของเราแล้วก็ไปเติมในส่วนของ coin เข้ามานะครับผมและก็ขอย้ำด้วยสำหรับใครที่กำลังอยู่ในกระบวนการเติม coin ฟีฟ่านะครับผมแนะนำว่าให้กด logout นะครับผมออกจากระบบของ EA Account ก่อนนะครับผมรวมถึงในเว็บแอปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สามารถเข้าเล่นเว็บแอปได้ ก็ logout ออกมาก่อนนะครับรอให้ทีมงานเขาทำการเติม coin เสร็จเรียบร้อยแจ้งผ่านอีเมลมาว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เข้าสู่ระบบได้อีกครั้งนั่นเองครับ หลังจากที่เรานะครับผมทำการเติมเงินเรียบร้อยชำระเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เพียงแค่รอนะทุกคนรอให้ทีมงานเขานะครับผมทำการเติม coin เข้าสู่ ID เรานะครับผมระหว่างนี้เราก็สามารถดูได้นะว่ามีใครกำลังซื้อหรือว่าเทรด coin ผ่านเว็บไซต์นี้นะครับผมเรียกว่าโอ้โหซื้อขายกันอย่างเมามันเลยนะอะไรครับผมหลังจากที่รอมาสักครู่นึงนะครับผมทางด้านของเว็บไซต์เนี่ยเขาก็แจ้งว่าตอนนี้เนี่ยเทรด coin เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมและเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า coin จำนวน 30,000 ที่เราซื้อนะครับผมตอนนี้เข้าสู่ ID Ultimate Team เราแล้วหรือยังครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะและตอนนี้ coin เข้ามาเรียบร้อยนะครับผมทั้งหมด 30,000 coin ยาฮู เรียกว่าตอนนี้ครับผมเราได้ coin เข้ามาแล้วผ่านเว็บ FIFA coin แบบง่ายดายทุกคน ถ้าใครอยากจะเติม coin นะครับผมและก็ถูกสะดวกและปลอดภัยเนี่ยก็ทำตามวิธีของผมนะครับ ผ่านเว็บไซต์ fifacoin.com ได้เลยครับ การันตีโดยช่อง bigbosswtf และมีผู้ใช้งานเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่ปลอดภัยสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆครับต้องการ coin นะครับเติมเข้าสู่เกมฟีฟ่าแล้วก็เอามาซื้อตัวนักเตะหรือว่าทำทีมแบบเมามัน ก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับผมบริการของ fifacoin.com นั่นเองครับ วันนี้ bigbosswtf ต้องขอลาไปและก็ต้องขอฝาก fifacoin.com ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมไปเติมเยอะๆนะเขาจะได้อยู่กับเรานานๆนะคนบ๊ายบาย